สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพาทุกท่านมาชมพระปิดตาหลวงปู่สูนย์นะครับ ผมรุ่นสูนย์คงกระพันนะครับ รายละเอียดหน้ากล่องเขาก็จะบอกว่าพระปิดตานะครับ หลวงปู่สูนย์นะครับ ผมแล้วก็ฉายาท่านนะครับ รุ่นสูนย์คงกระพันวัดป่าอิสระธรรมจังหวัดสกลนคร 16 พย 61 นะครับผมนี่นะครับผมก็จะเป็นกล่องเดิมๆเลยนะครับ นี่ฮะด้านหลังเขาจะมีคำว่ากอพลาสติกนะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะฮะ แบบนี้นะครับ ด้านในก็จะเป็นเนื้อผงมวลสารสีขาวนะครับผมนี่นะฮะสำหรับพระปิดตารุ่นนี้นะครับ ผมเขาก็จะมีด้วยกัน3สีนะครับ ก็จะมีสีขาวดำนะฮะแล้วก็สีน้ำตาลนะครับ ผมจำนวนการจัดสร้างนะครับ อย่างสีละ 2,561 องค์นะครับ ก็คือตามพศเลยนะครับ ผมนี่ก็จะเป็นมวลสารสีขาวนะฮะเอามาให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้รับชมนะครับ โอเคนะฮะไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ เรามาชมกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นพระปิดตานะครับ จากข้อมูลที่ผมได้มานะครับ จัดสร้างโดยพระครูสังฆรักษ์เอกพลนะครับ วัดเขมาภิรตาราม ราชวรวิหารนะฮะปลุกเสกโดยมีหลวงปู่สูนย์เป็นประธานพิธีนะครับผมณวัดป่าหนองกุงนะฮะจังหวัดสกลนครนะครับ ในวันที่ 16 พฤศจิกายนนะฮะพศ 2561 นะฮะแล้วก่อนปลุกเสกใหญ่นะครับ ผมหลวงปู่สูนย์นะครับ ได้เมตตาอธิษฐานจิตเดี่ยวนะครับ เป็นเวลา 60 วันนะครับผม นี่นะฮะ จำนวนรวมทุกเนื้อเลยนะครับ ก็จะมีเนื้อขาวดำน้ำตาลนะฮะที่ รวมกันได้นะครับผม 9,183 องค์นะฮะถือว่าจำนวนการจัดสร้างน้อยนะฮะแล้วก็จะมีแบบฝังตะกรุดด้วยนะครับ นี่แบบไม่ฝังตะกรุดนะฮะเอามาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ผมออกวัดหนองกุงจังหวัดสกลนครนะครับ เห็นไหมฮะโอเคครับ เรามาลงกล้องกันเลยนะคะไม่เป็นการเสียเวลา นี่นะครับ เรามาชมดูรายละเอียดมวลสารนะครับ นี่นะฮะมวลสารสีขาวนะฮะ สุดยอดผงพุทธคุณนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับ นิ้วก็คมชัดนะครับ ใบหูชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะรายละเอียดนะครับ ถ้าใครมีเหมือนผมนะครับ ก็หยิบขึ้นมาส่องพร้อมกันเลยนะครับ ว่ารายละเอียดเหมือนกันไหมนะครับ นี่นะฮะ อันนี้แบบไม่ฝังตะกรุดนะฮะ แบบธรรมดานั่นเองนะครับ สำหรับหลวงปู่สูนย์ท่านก็ เป็นเกจิดังนะครับผมภาคอีสานณปัจจุบันนี้นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาของท่านนะครับผมทั่วประเทศเลยนะครับ นี่นะเรามาชมดูขอบนะฮะแล้วก็ด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับมีเกศาด้วยนะครับที่สำคัญ เห็นไหมฮะ นี่ครับเด้งๆมาเลยนะครับ เป็นเกศาของหลวงปู่สูนย์นะครับ นี่นะครับโอ้โห เรามาชมดูด้านหลังครับ ด้านหลังตรงกลางก็จะเป็นยันนะครับ เห็นไหมครับผม มีอักขระยันด้วยกัน4ตัวนะครับ นี่นะฮะ ราคาเล่นหากันก็ยังไม่แรงนะครับ หลักร้อยต้นๆเท่านั้นนะครับ นี่นะครับก็จะมีตัวย่อนะครับรอปอนะครับก็คือหลวงปู่นะฮะ ศูนย์นะครับเห็นไหมครับ นี่นะฮะแล้วก็ฉายาท่านนะฮะ จันทวันโนนะฮะ นี่นะครับ เห็นไหมฮะถ้าผมสะกดผิดก็ขออภัยนะครับ นี่นะฮะสวยๆคมๆเลยนะฮะ เห็นไหมครับผม นี่นะเกศาของท่านนะครับ นี่นะอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ เนื้อหาจัดจ้านมากๆนะครับ นี่นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็เอาพระปิดตานะครับผมหนึ่งในวัตถุมงคลที่หลวงปู่สูนย์นะครับปลุกเสกนะครับผมออกวัดหนองกุงนะฮะมาให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้รับชมนะฮะถ้าข้อมูลที่ผมให้ไปนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับคลิปใหม่ๆของผมนะครับว่าผมจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ